เกมเปิดหน้าเปิดหน้าที่มึงนั่นหน่อยอะ
หน้าไหน
ที่แบบ
อ๋อ
ยอด สุดปัง
อันนี้นะคะก็คือสอบเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็มานั่งทาลิปเพื่อนเอาลิปมาก็แบบ ทานิดหน่อย <laughs> คือเสร็จ ตอน สิบเอ็ดสามสิบอะยังไม่ถึงเที่ยงเลย แล้วคือประเด็นคือวันเนี้ยไปกินหมูกระทะใช่ไหม ตอนเย็นแล้วร้านเปิดสี่โมงก็รอไป
กินอะไรเพื่อน
ไม่รู้เหมือนกัน
มันสูง
มัน
วันนี้จะมารีวิวอ่ะการสอบสามวันเป็นไงบ้างคะ
ไปควาย ก็ดีค่ะก็ดี
ดีไหมคะ
ค่อนข้างดีค่ะ
โอ้ยกินอะไรคะเนี่ย
กิน กุ้งจากร้านตื้อตื้อตื้อ
เราไม่สปอนนะคะเราไม่สปอนอันนี้อันนี้ก็คือ
นานๆกินที
มากินชาเขียวเหมือนกัน มีแซนด์วิชแซนด์วิชเอ้ยไม่เราจะไม่เห็นตานะโอเคเราจะไม่สปอนโอเค
อันนี้ได้ไหม
ได้อยู่ได้อยู่ค่ะ เราไม่สปอนจ้ะ
จากร้านตื้อตื้อ
น้ำแก้บนส่วนมึง
กูกำลังจะแก้บน
จะวิ่งแก้บน
แก้บนเหมือนน้
อืมอันนี้คือบนอะไรนะไอ้น้ำอาจจะไม่ได้
ำน้ำกูก็จะไม่ แต่กูพูดว่ากูจะบนว่าเลี้ยงน้ำแล้วมันก็ มันก็เป็นไปตามที่กูบน
แล้ววิ่งทำไม
วิ่ง
อ๋อ
ไม่อยู่
เอ้ยเออเดี๋ยวปล่อยหน้าม้าเลยนะไปกินหมูกระทะ
มันเป็นแบบไม่คือมันเด้งมาก
เอ้ยแต่
แต่ได้อยู่นะ
มันแตกแบบโอ้โห
ของกูตอนนั้นกูคีบเองอ่ะ <laughs> แบบเพื่อนตัดแล้วกูตัดด้วย
กูไม่เคยตัดหน้าม้าเลย
เคยตัดตอนประถมไง ไม่ตัด
ตัดแล้วก็ไม่ได้อยู่ข้างหน้านะของกูอยู่ข้างๆตลอดเลย
ความที่ผมลื่นนะนะ
เฮ้ยแต่ว่าตรงฝั่งฝั่งนี้สวยฝั่งนี้แบบยังนั่นอยู่เอาออกมาอยู่
กูตัดไม่ได้ถ้าเป็นหน้าม้ากูยำยัง
อันนี้ผมมัน มันเป็นม้วนอ่ะ
อืมอ๋อ
เนี่ย แล้วมันก็เลย ดูเด้งเด้ง
ถ้าตัดหน้าม้านะมึงฟูมาก
แต่กูชอบ
จะลอง ต้องดัดก่อน
อืม
ชึบ
เออได้อยู่
โอ้ยมึงตัดเองเหรอมึงตัดที่ร้านน่ะ
สวย กูตัดที่ร้านแล้วเขาทำไม่ถูกใจก็มาตัดเองป่ะ
ไม่แต่ว่าตอนกูตัดเองอะกูเอามาแต่ข้างหน้าอย่างเดียวเลยอะกูไม่ได้เอาแบบเอาไปลึกขนาดนั้นนะแล้วมันก็เลยได้แค่นิดเดียว
มันแบบไม่ได้
แต่แบบนี้สวยดี
ตั้งแต่
นั่นน่ะมึงก็จับไว้กว่าไปกินหมูกระทะก็ได้ไปเลย
เออเนี่ยต้องจับตรงนี้
จับไว้ตรงนี้ตรงนี้
จับตรงนี้
เออ
มันเข้าไปหน่อยตรงนี้ก็เอามาหน่อย
นึกถึงไอ้เนี่ยเอาหมวกกันน็อกมาทับไว้
อืม
ไม่ก็เดินไปเลย
เอ้า ไม่ไปอ่ะ เออไปเลย ชอบแสงอ่ะ สีสวย
น่าจะให้ อีกยี่สิบเอ็ดคะแนน น่าจะได้เลยเนาะอืม
คนดูก้อนเมฆดิ ก้อนเมฆสวยมาก
แต่มันสูงความแบบ ความสูง
โอ้มึงสวย
เหมือนอยู่ใกล้มากอ่ะเหมือนอยู่ใกล้ก้อนเมฆแบบ
ใช่ มาอย่างเงี้ย มาแล้วมาแล้วทุกคน เพิ่งมาแล้วสู้ๆค่ะ สู้ๆนะ
พักก่อนพักก่อน
เออเดี๋ยวค่อยค่อยวิ่งอีกรอบนึงเป็นยังไงบ้างคะตอนนี้
เฮ้ยใช่ไหม
คือแบบมันมันรู้สึกยังไง รู้สึกว่าบอลอีกไหม
เอออะไรเงี้ยอย่าบนจะไม่วนวิ่งอยู่แล้ว
บอลอย่างอื่น บอลอย่างอื่น
น้ำกูไปไหนแล้ว
อยู่นี่ ไปไหนกันเพื่อน
ไปตลาดหัวเธอหรือหัวท่านะ
ไอ้เพื่อน
ร้อนมากร้อนสุดๆไปเลย
มึงดูแต่ละคนคือแบบ ดู ไปตลาดกัน กินอะไร
ซูชิ อายำยำ
ซูชิ
ถึงเวลาอาหาร
โอ้โห พึ่ง เดี๋ยวจะกินลงเหรอ
เออเดี๋ยวก็ไปกินหมูกระทะต่อ
ปูสี่อันจุกๆมันฟิน
ไม่เป็นไร
จุกจุก
มือมันฟิน
ฉันก็คือไม่กินอะไรนะ คุณชอบตรงนี้มากมันสวยอ่ะ เนี่ย
โละเวลาถ่ายรูปสวยด้วย
ใช่มันสวยอ่ะ ดูสิ แม่น้ำหลังสวน
ความไม่อยากกินอาหารนะถ้ากูใส่
อร่อยนะ
โอ้
อ่ะตักไม่ได้กูจะกินไม่ได้แน่ๆเลย
กินกิน กินให้ดูสวยที่สุด
เขาเรียกอะไรนะมกบัง
มันต้องกินทั้งอันถึงจะสวยวะ
eating show
อ่ะไม่ได้
แก้มมันมันต้องคำเดียวไอ้แก้ม
มึงกิน
อืม
ไอ้เพิ่งกินให้เหมือนเดินอยู่บ้าน
อืม
<laughs> สุดยอด พูดอร่อยต้องพูดว่าอะไร ภาษาเกาหลี ภาษาญี่ปุ่นก็ได้
มาจุดอะมาจุดอะ
อ่าเออเออมาชิตาภาษาเกาหลี ถ้าถ้าภาษาญี่ปุ่นใช่ไหมสุโคยนี่แปลว่าอ๋อเอาชิเหรอ
เราไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้ <laughs> ไอ้เรื่องสุโคยแล้วสุดยอดสุดยอด เออเออเออ
เดี๋ยว
เนี่ยอยากให้มันเห็นแบบเนี้ย
จะไหม้แล้วอ่ะทำไงดีอ่ะเดี๋ยวไหม้เหมือนวันนั้นอีก
ยังไงเตง ความน้ำจิ้มแบบ โอเค
ไฟแรงอ่ะ
สู้ๆนะเพื่อน
ใส่ใส่แล้วนะ
ใส่เลย สิบนาทีผ่านไปฮะ ไม่
ไม่จริง
มันไม่แล้วทุกคน
อ้ายไอ้ในนี้ก็ไม่ อ้า
นัว โอ้ยน้ำจิ้มคือแบบนี้อร่อยอ่ะ
อ้าว
อุ้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ใส่ทั้งก้นไปเลยค่ะใส่ทั้งก้นไปเลย
ภูมิใจนำเสนออ่ะ
นี่กูเลือกอันเล็กๆมา
ใครคือคนยาก
กูย่างเอง ไม่เป็นไรได้เหมือนกัน
ไม่แล้วอ่ะ ไม่มาก อร่อย
<laughs>
โอ้โห อ่ะ จบม ห้าแล้วเพื่อนมหกนะเพื่อน เครียดนะ
อย่าบิ้วอย่าบิ้ว
บิ้วเก่งไม่ไหว